เชิญเลยนะคะกลุ่มที่สามสี่ห้านะคะหกเจ็ดแปดนะคะกปปสที่ลงทะเบียนไว้นะคะกปปสที่ลงทะเบียนไว้เรียนเชิญเลยนะคะ กลุ่มที่ห้า กลุ่มวัฒนาผู้ไทยและกองทัพค่ะ แจ้งเลยค่ะแจ้งการว่า
แล้วช่วยกรุณาเปิดทางให้นิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นจะมองไม่เห็นนะครับว่าท่านเป็นใคร สำหรับด้านหน้านี้จะเป็นตัวแทนสองท่านเท่านั้นจากกลุ่มต่างๆนะครับสองท่านเท่านั้นจากกลุ่มต่างๆนะครับ ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาของท่านจะเป็นส่วนที่นอกเหนือจากสองท่านนะครับพี่น้องช่วยดูหมายเลขให้ผมนิดนึงได้ไหมครับว่าหมายเลขใดยังว่างอยู่
ช่วยดูใกล้ๆด้วยนะครับหมายเลขใดเดี๋ยวเราจะได้เตรียมพร้อมนะครับ
พี่ คุณพี่หมายเลขห้าสิบสี่
ห้าสิบสองหมายเลขห้าสิบสองนะครับก็คือ เป็นคณะสวดมนต์อาจารย์หมอปรีดา คณะสวดมนต์อาจารย์หมอปรีดาอยู่ไหนครับอยู่นั่นเหรอสิบห้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดใช่ไหม
ห้าสิบหกห้าสิบหกใช่ไหมครับ
หกสิบเอ็ด หกสิบ หกสิบห้าหกสิบห้าหกสิบห้านะครับเดี๋ยวคุณหญิงหมออยู่กับเราก่อนนะกลุ่มบดินทร์รักชาติกลุ่มบดินทร์รักชาติอยู่ไหนครับสวัสดีครับพี่สงกรานต์ครับกลุ่มบดินทร์รักชาติอยู่ไหนครับอ่าสี่สิบห้า
กปปสราชบุรี
ราชบุรีอ่ะเดี๋ยวระหว่างที่รอพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ อ่านี่ซ้อมดูก่อนนะครับพลังความรักชาตินะครับเอาให้ดังที่สุดดังกึกก้องทั่วฟ้าทั่วแผ่นดินให้เสียงแห่งความปลาบปลื้มและก็ปิติใจที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารได้พบผ่านพระมหากษัตริย์ที่รักประชาชนที่สุดในโลกใบนี้คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมหาราชของพวกเราพวกเราทุกคนจะร่วมรวมใจของเราทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับพี่น้องครับ
เอาละครับตกลงคงจะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณปุ้ยเชิญฮะคุณปุ้ยเชิญฮะ
อ่าคุณปุ้ยเชิญนะฮะ
ขออนุญาตนะคะตัวแทนที่อยู่ล้นๆตอนนี้นะคะขออนุญาตผลัดมาด้านขวาเวทีเลยค่ะเพื่อจัดระเบียบนะคะเพื่อจัดระเบียบตอนนี้ขอสมาชิกที่เหลือเข้าแถวตอนลึกเข้าแถวตอนลึกแล้วฟังให้ดีค่ะว่าพิธีกรบนเวทีเรียกตัวแทนกลุ่มไหนขึ้นวางพานพุ่มเมื่อเรียกปุ๊บตัวแทนของท่านพานพุ่มเงินพานพุ่มทองสองคนก็จะเดินมา แล้วสมาชิกที่เหลือเดินตามเลยโอเคไหมคะ
เดี๋ยวแล้วกันนั้น